ซัมซุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้ มาดูโทรศัพท์อะค่ะ
ลูกค้าจะดูรุ่นไหนคะหนูขออนุญาตแนะนำตัวใหม่ได้ไหมคะจะเป็นของ Samsung Z Flip อะค่ะ
ได้ ค่ะ ได้ค่ะลองแนะนำดู
นี่จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Samsung เลยนะคะ
เชิญหมายเลข
อันนี้ลูกค้าสามารถถ่ายรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ
SA3 ที่ช่องบริการ 3 ค่ะ
นี่จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง
อืมค่ะ
นี่สามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อ
มันจะเหมาะกับสไตล์ของคุณลูกค้าเลยค่ะมันเป็นเทรนด์ใหม่เนาะไม่ว่าเราจะใช้งานแบบพับหรือว่าแบบเปิดปิดก็ได้ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะถ่ายรูปจะถ่ายทันเขาไหมเวลาไปดูคอนเสิร์ตดูอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กดปุ่ม power ตรงนี้2ทีนะคะ
ค่ะ
นี่มันก็จะเป็นกล้องเนาะ
อ๋อแล้วก็ถ่ายผ่านหน้าจอตรงนี้เลยเหรอคะ
นี่เลย ได้จ้ะถ่ายผ่านตรงนี้ได้เลยสามารถปรับเลนส์ปรับอะไรได้อันนี้
อ๋อ อื ม
แค่จอนอกยังไม่พอนะคะจอในลูกค้าเปิดขึ้นมาปุ๊บก็ยังเป็นกล้องเหมือนเดิม เนี่ย
อ
เวลาลูกืค้าถ่ายลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าต้องมีไม้เซลฟงเซลฟี่เนาะตอนนี้เราสามารถวางอย่างนี้ได้เลยจ้ะ
ม ค่ะ
เนี่ยวางอย่างนี้ถ่ายได้เลยไม่ต้องใช้ให้คนอื่นถ่ายให้ไม่ว่าจะเป็นตัววิดีโอหรือว่าเป็นตัวกล้องก็สามารถถ่ายอย่างนี้ได้เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถปรับเลนได้จ้ะ นี่มันจะมีเลนบอกลูกค้าเลยมันจะมีเลน
อืม อ๋อ
macro single take แล้วก็ nitro coffee ถ่ายกลางคืน
อืม
ถ่ายกลางคืนจะชัด ตัวนี้จะมาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่ก็คือ8 Plus Gen 1 เป็นระบบกันน้ำ
อืม อืม
ก็ไม่ต้องกังวลเวลาเราไปนั่งตามคาเฟ่อะไรเงี้ยนะมีน้ำหยดใส่ก็สามารถป้องกันได้
ค่ะ กันได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวใหม่ของเราก็จะมาพร้อมกันทั้งหมด4 5 4 สีนะคะก็คือจะเป็นสีม่วง
สีอะไรบ้างอะคะ
จะมีสีม่วงสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีดำ
เชิญหมายเลข A10 ที่
อ๋อ
ถ้าเข้ากับสไตล์ลูกค้าก็น่าจะเป็นสี
ช่องบริการ
สี
ม่วงนะคะ
9 ค่ะ
ม่วงค่ะสีม่วงสวยแต่ว่ากังวลนะคะว่าถ้าเราพับไปพับมาแล้วตรงนี้มันจะหักไหมอะคะ
ใช่ ไม่หักค่ะตัวนี้ของเราจะมีรับประกันให้ค่ะ1 ปี
อืม ค่ะ
การออกแบบ1ปีแล้วก็สามารถพับเฉลี่ย
อืม
200,000 ครั้งต่อปี
อืม
เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 6-7 ปีค่ะคุณลูกค้า
อ
อันนี้ก็จะกางเข้ากางออกแบบนี้ได้เลย
ืม ค่ะ
ไม่ต้องกังวลค่ะ วันนี้คุณลูกค้าสนใจรับเป็นสินค้าสีอะไรดีคะ
อืม สีม่วงค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ